ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ ອາວອາ ນ້ອງອີແມ່ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບສາວບົວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວບົວພາພີ່ພານ້ອງເຂົ້າມາທ່ຽວຊົມເນາະ ລານພະຍານາຄະລາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີໂອກາດໄດ້ມາຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ສາວບົວໄດ້ມາ. ຈິງໆເພິ່ນສ້າງເສັດຕັ້ງແຕ່ເຫິງແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າສາວບົວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາກາບໄຫວ້ ຫຼືວ່າສັກກາລະບູຊາເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມີໂອກາດດີໆ ກໍເລີຍພາພີ່ພານ້ອງມາຂໍພອນສິ່ງສັກສິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດຄິດສິ່ງໃດວ່າກໍອະທິຖານເອົາໂລດເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສາວບົວກໍອະທິຖານເພື່ອພີ່ຜູ້ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນແລນມາກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຫ່ງໃໝ່ທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເພິ່ນສ້າງມາກໍໄດ້ຫຼາຍປີເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍຢ່າງທີ່ວ່າແຫຼະ ສາວບົວກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໂອກາດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ບຸນຮອດຍອດກ້ຽວເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາເຫັນເພິ່ນແລ້ວກໍດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າສະບາຍໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາກາບໄຫວ້ບູຊາເພິ່ນເນາະ. ທັງໆທີ່ສາວບົວກໍເປັນຄົນແຂວງສະຫວັນນະເຂດແທ້ໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍຫາກໍໄດ້ມາເຫັນເນາະ ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າເປັນອີກສະຖານທີ່ແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຊາວສະຫວັນນະເຂດເນາະ ໃຫ້ຄວາມສົນອົກສົນໃຈແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເປັນສະຖານທີ່ທີ່ວິວທິວທັດອ້ອມຂ້າງງາມພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຝັ່ງຕົງຂ້າມທາງນັ້ນກໍຊິເປັນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເປັນຈັງຫວັດມຸກດາຫານນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ກໍຊິມີແມ່ນ້ຳຂອງເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແມ່ນ້ຳຂອງກັ້ນກາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິມີສະຖານທີ່ໃຫ້ອອກກຳລັງກາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາວໄປຮອດພຸ້ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄກເນາະ. ແລ້ວກໍຊິມີສະຖານທີ່ໃຫ້ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອຸ້ຍ ເຫັນແລ້ວ ແລ້ວກໍສະອອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝັ່ງທາງດ້ານນັ້ນກໍຊິເປັນມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ນ້ຳຂອງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍັງຖືວ່າຊົງໂຕຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ. ພຸ້ນ ຝັ່ງທາງດ້ານນັ້ນກໍຊິເປັນຫໍອັນພະແກ້ວມໍລະກົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວບົວກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຍ່າງຊົມເນາະ ວ່າສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ມີຫຍັງແດ່ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງໃຫ້ເຮົາຊົມເນາະ ເພາະວ່າກໍເປັນຄັ້ງແລກທີ່ສາວບົວໄດ້ມາເຫັນຄືກັນເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຫຍັງແດ່ ແຕ່ວ່າກໍເຫັນຈາກທີ່ວ່າອັນຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ວ່າມີບ່ອນອອກກຳລັງກາຍ ບ່ອນໃຫ້ເຮົາກາບໄຫວ້ບູຊາຄືແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິເປັນແບບໃດກໍໂປດຕິດຕາມຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງທີມງານເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຂີ່ໝາກຕະລູດພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼານກໍຢາກໄປຫຼິ້ນຢາກໄປທ່ຽວ.
เด็กน้อยกับสถานที่แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือกันอำลำปานหยังนั่น เบิ่งหนนำหน้าไปแล้ว พี่น้อง นอกจากสิเฮาสิขอพรแล้วเนาะ เฮาก็ยังมีอันนี้พี่น้องเนาะ ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเอานำกันเด้อพี่น้อง เพิ่นให้โชคให้ชัย ผู้ใดตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอาเนาะ สิเอาอันใดก็แล้วแต่มักพี่น้อง เลือกได้เนาะ แต่ว่าของสาวบัวพี่น้องยังบ่ทันได้ไหม้เบิด ยังได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง มี 7 มี 8 พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน ขอให้พี่น้องทุกคนโชคหมานนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้อง ได้อีกแป๊บหนึ่งจังสิพามาเบิ่งใหม่พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาค่อยค่ำยามแลงเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง เด้ กำลังสิลับขอบฟ้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดี แคมแม่น้ำโขงพี่น้อง สองฝั่งแม่น้ำโขงพี่น้อง ก็สิพาเด็กๆ มาเลาะออกกำลังกาย มาเลาะเที่ยวเลาะชมเบิ่งเนาะ เบิ่งพี่น้อง คนหลายหลาย พุ้นน่ะ ทีมงานเฮาอยู่ทางพุ้น บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง จั่งแม่นอากาศดีเนาะ ลมเย็นสบายพี่น้อง โอกาสที่สิได้มาย่างแบบนี้ก็บ่ได้ค่อยมีเด้พี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็คือจั่งเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้อง สู้อยู่แต่กับงาน เฮ็ดงานนี่อยากว่า ปีหนึ่งมี 360 กว่าวันนี่ก็คืออยากว่าเต็มเนาะพี่น้อง หยุดก็คือเท่าที่จำเป็นเนาะ นอกเสียจากแต่ว่าสิกลับบ้านพี่น้องจั่งสิได้หยุด หรือว่าอาจสิมีธุระสำคัญอีหลีจั่งสิได้หยุดเนาะ โอกาสที่สิได้ไปเปิดหูเปิดตาแบบนี้ก็บ่ง่ายพี่น้อง และอันนี้ก็คือเป็นอันสถานที่ในบ้านเจ้าของพี่น้อง เขาเจ้าเปิดเนี่ยจนมันสิฮ้างนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าหากเจ้าของบ่ทันได้มาเห็นเนาะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ สู้ชีวิตพี่น้อง อยู่แต่เมืองไทยพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านกลับซอง กลับก็นานๆ กลับที ปีหนึ่งกลับทีหนึ่งก็คือ กลับมาเฮ็ดธุระพี่น้องเนาะ บ่ได้กลับ สิเอิ้นว่ากลับมาพักผ่อนก็ยังบ่แม่นเนาะ กลับมาทำธุระ ปีหนึ่งนี่ได้กลับส่ำอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ถือว่าหลายพี่น้อง มีโอกาสก็เลยพาเด็กน้อยมาย่างพู้นพี่น้อง ไกลไกล แต่ว่าสาวบัวย่างไปบ่สุดดอก มันเมื่อยพี่น้อง มันไกลเนาะ พู้นอันลานพญานาคที่เฮาอันไหว้เมื่อกี้เนาะพี่น้อง พู้นอยู่ทางพู้นแหละเนาะ ก็พากันย่างมาเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ฮ้อนแล้วเนาะ อากาศมันดีแล้ว ยามมื้อแลงมันก็เป็นตาย่างเป็นตาเลาะพี่น้อง แฮงค่ำแฮงเย็นพี่น้อง ว่าทางนั้นก็สิเป็นทางฝั่งมุกดาหารพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง แม่น้ำคองช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ยังบ่ทันได้ตกหลายเนาะ มันก็เลยยังหน่อยอยู่พี่น้อง พุ้นแหละช่วงประมาณเดือนสิงหาเดือนกันยานี่จังสิหลาย ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงต้นฤดูฝนเนาะ ฝนก็ยังบ่ทันได้มาหลายพี่น้อง ปู๊นเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ ที่สาวบัวเก็บมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องก็คงสิได้เห็นได้ชมเนาะ ว่าสถานที่ในแขวงสะหวันนะเขตเฮาก็มีพี่น้อง มีหลายบ่อนอยู่ แต่ว่าสาวบัวก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเนาะ อันนี้ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศในอันแคมคองพี่น้องเนาะ อันแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาบ่ทันได้ดนปานใดดอกพี่น้อง ประมาณหว่าง สาวบัวก็บ่มั่นใจเนาะ แต่ว่าหากบ่ทันได้ดนปานใดเนาะ นี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สมควรแก่เวลาเนาะพี่น้อง สาวบัวก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันในโอกาสต่อๆ ไปเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้สาวบัวนำเนาะ ติชมกันได้พี่น้อง สาวบัวก็บ่แม่นมืออาชีพเนาะ อันใดที่เว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าบ่สอดคล้องหรือว่าบ่ถูกต้องก็จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ บางเทื่อก็อาจสิฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะพี่น้อง จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ บ่อนนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะ
อยากกินใช่ไหม
ก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนตลอดมาเนาะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะพี่น้อง พบพ้อกันในโอกาสต่อๆ ไปเนาะ คอยติดตามเบิ่งว่ามื้อหน้าสาวบัวสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไสกะ รอติดตามชมนำกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี